ด้านที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะก็มีการเห็นชอบที่จะเพิ่มทางเลือกการรักษาผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษรุนแรงค่ะด้วยวิธีเรื่องของการกรองพลาสมานะคะหวังว่าจะเป็นทางเลือกช่วยผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้ เจ็ดสิบ คนด้วยกันค่ะ โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีมติให้ประโยชน์การรักษาคนไข้ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไปที่มีภาวะไทรอยด์เป็นพิษที่รุนแรงค่ะด้วยวิธีการกรองพลาสมาเป็นหนึ่งในทางเลือกการรักษาให้กับผู้ป่วยสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามข้อเสนอของสมาคมต่อมไทยไร้ท่อขออภัยค่ะสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยให้เริ่มดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิกจ่ายจากงบผู้ป่วยตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมเนื่องจากมีผลกระทบต่อภาระงบประมาณไม่มากพร้อมประสานสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยถึงแนวทางการทำวิธีการกรองพลาสมาในการรักษาและก็ประสานกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการค่ะสำหรับการรักษาวิธีนี้ก็จะให้การดูแลเฉพาะผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษรุนแรงที่มีข้อห้ามในการใช้ยาต้านไทรอยด์หรือไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาเพื่อการเตรียมความพร้อมในการผ่าตัดต่อไปโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะรักษาผู้ป่วยได้ เจ็ดสิบ คนและปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าจะสามารถรักษาผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ